สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องGULUแล้วTV วันนี้นะครับขอเสนอ 10 หนังที่มีพลังพิเศษ ที่เราควรหามาดูกันนะครับผม และหนังแนวพลังพิเศษที่เราควรหามาดู มีเรื่องอะไรกันบ้าง กับ 10 เรื่องที่เราจะเสนอ 10 หนังพลังพิเศษที่เราควรหามาดูในเวลาว่างตอนนี้นะครับผม X-Men หนังรวมมนุษย์กลายพันธุ์นะครับที่มีพลังพิเศษนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลังจิต พลังสายฟ้า พลังโทรจิต พลังควบคุมแม่เหล็ก และก็พลังอื่นๆอีกมากมายนะครับ X-Men นะครับมีตั้งแต่ X-Men ภาค 1 ยัน X-Men Dark Phoenix นะครับซึ่งมีเยอะมากนะครับ แบบว่าถ้าใครยังไม่ดูเรื่องนี้นะฮะแบบจุใจมากๆครับ CG โคตรดีครับผม เราไปดูกันเลยนะฮะ
Magneto's got an army out there.
We'll take everything from them.
You're X-Men.
เรื่องที่2นะครับก็คือ The Last Airbender ในปี 2010 นะครับศึกสี่ธาตุจอมราชันนะครับ หนังเรื่องนี้นะฮะก็แบ่งเป็น4ธาตุนะครับ พลังของคนแต่ละธาตุนะฮะมาสู้รบกันนะครับ ว่าจะสนุกขนาดไหนนะฮะติดตามได้ครับกับเรื่องนี้ไปหามาดูกันได้นะครับผม
We started a rebellion.
He will need you. And we all need him.
เรื่องที่ 3 นะครับ Chronicle บันทึกลับเหนือโลกในปี 2012 นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่ม 3 คนนะครับ ที่บังเอิญไปเจอวัตถุบางอย่าง และได้มอบพลังพิเศษให้พวกเขานะครับ นั่นก็คือพลังจิตควบคุมวัตถุได้นะครับ หนังเรื่องนี้สนุกมากนะครับ ไปหากันมาดูได้นะครับผม
I'm worried about Andrew.
Listen to me. We can't screw around with this. It's too dangerous. Andrew, it's not a game. Andrew! Stop this right now!
เรื่องที่ 4 นะครับก็คือ Meet Peregrine บ้านเพอร์กรินเด็กสุดมหัศจรรย์นะครับในปี 2016 นะฮะ เรื่องราวก็คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้ไปเจอบ้านเด็กสุดมหัศจรรย์หลังนี้นะฮะแต่ไม่ได้อยู่ในมิติเวลาปกตินะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในมิติเวลาที่วนลูปอยู่นะครับทำให้เด็กๆเหล่านี้ไม่มีวันแก่นะครับซึ่งเหตุผลของการที่ต้องอยู่ในเวลาวนลูปนี้ก็ไปติดตามได้ในหนังเรื่องนี้เลยนะครับกับบ้านเพอร์กรินเด็กสุดมหัศจรรย์ นะครับผม
Where no one can find us.
Jake, come and play.
I knew you were one of us when you were born. It's time for you to learn what you can do.
But I'm just ordinary.
No, you're not. You were born to protect us.
Promise me one thing. Look after them, Jake.
I promise.
ต่อไปเรื่องที่ 5 นะครับก็คือ The Jumper กระโดดชากมิติในปี 2008 นะครับ เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า เดวิดไรท์ที่เกิดมาพร้อมกับพลัง teleport ซึ่งเป็นพลังพิเศษของเขานะครับ เขาสามารถไปทุกที่ทั่วโลกได้โดยการ teleport นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เรื่องราวสนุกมากนะครับ ติดตามชมกันได้ในเรื่อง The Jumper ในปี 2008 ครับผม มาถึงเรื่องที่ 6 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือลูซี่สวยพิฆาตในปี 2016 นะครับ เรื่องราวของลูซี่นะครับที่เธอโดนแก๊งอาชญากรรมลักพาตัวไปนะครับและยัดวัตถุบางอย่างเข้าไปในท้องเธอนะครับ แต่เหตุการณ์ผิดพลาดนะครับ เธอถูกส่งไปผิดที่นะฮะทำให้เธอถูกทำร้ายร่างกายจนของในท้องของเธอนะครับแตก ทำให้เธอได้รับพลังพิเศษนะครับ นั่นก็คือเธอสามารถใช้สมองได้มากกว่าคนปกตินะครับ ซึ่งพลังของเธอนะฮะก็เพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ เกือบ 100% นะครับ และเธอก็ได้ตามล่าคนที่ ต้องการทำร้ายเธอนะครับ
What happens when she reaches 100%?
I have no idea.
All this knowledge, you can unlock secrets that go beyond our universe. I'm not even sure that mankind is ready for it.
It's like all things that make me human are fading away.
มาถึงเรื่องที่ 7 กันแล้วนะครับ ก็คือ พุทธโคตรคนเหนือมนุษย์ในปี 2009 นะครับ เป็นเรื่องราวของคนที่มีพลังพิเศษนะฮะ มีทั้งพลังจิต โทรจิต ควบคุมคนอื่นได้นะครับ และก็พลังเหล่านี้นะฮะ ยังมีปริศนาหลายอย่างนะครับ ที่ต้องไขในเรื่องนี้นะครับ ก็สนุกมากครับ กับเรื่อง พุทธโคตรคนเหนือมนุษย์ในปี 2009 นะครับ
Gonna try and get inside my head? Go ahead. See if you can push me before I pull the trigger.
Your move.
Wait, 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 wait. No, go, go.
เดินทางมาถึงเรื่องที่ 8 กันแล้วนะครับ ก็คือ The Darkest Mind ในปี 2018 นะฮะ The Darkest Mind หรือว่าจิตทมิฬชื่อไทยนะครับ เป็นหนังของเด็กๆนะฮะที่มีพลังพิเศษและถูกจับตัวเข้าไปยังค่ายกักกันนะครับ และเด็กพวกนี้ก็หลุดออกมาได้นะฮะทำให้ต้องถูกตามล่านะครับ แต่พวกเขาก็ใช้พลังของพวกเขาหลบหนีมาได้นะครับ เรื่องราวสนุกมากๆนะฮะกับเรื่อง The Darkest Mind ในปี 2018
Meant to be used. We can fight back.
We don't have to stay in darkness. We've survived all of this. I will fight for all of us.
มาต่อกันเรื่องที่ 9 นะครับ ก็คือ Fantastic Four 4 พลังคนกายสิทธิ์ ในปี 2005 และปี 2007 นะครับ ซึ่งมี 2 ภาคนะครับ เป็นเรื่องราวของมนุษย์ 4 คนนะฮะที่ออกไปนอกอวกาศ แล้วก็ได้รับพลังพิเศษมาจากอวกาศนะครับ ซึ่งพวกเขาทั้ง 4 คนก็ได้ใช้พลังของพวกเขานะฮะปกป้องโลกนะครับจากภัยอันตรายนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำเป็นภาค 2005 แล้วก็ 2007 นะฮะ ส่วนภาครีเมค ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หามาดูได้นะครับกับ Fantastic Four 4 พลังคนกายสิทธิ์นะครับผม และเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่ 10 Percy Jackson Percy Jackson นะฮะ หรือว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อเพอร์ซี่เนี่ยนะครับ เขาเป็นลูกครึ่งเทพนะครับ ซึ่งเขาเป็นลูกครึ่งเทพโพไซดอนนะฮะ ทำให้เขาสามารถควบคุมน้ำได้นะครับ และก็เรื่องราวของเขาเป็นการผจญภัยที่พบกับภัยอันตรายต่างๆนะครับ การล่าสายฟ้านะฮะ การไปท่องพ้นทะเลนะครับ เรื่องราวสนุกมากนะครับ ก็มีอยู่ 2 ภาคนะครับ กับ Percy Jackson นะครับผม
For a weapon. This is a pen.
Only use it in times of severe distress.
This is a pen. Click it. Whoa!
Time has run out.
Maybe you're no son of Poseidon.
Percy Jackson and the Olympians.
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำหนัง 10 เรื่องหนังแนวพลังพิเศษนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้แนะนำหนังเรื่องไหนหรือหนังแนวไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของเรามากนะครับ GULUแล้วTVวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนลากันไปขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ